อุ๊ยอ้าย ลงไปอีกอ้าย คือดีแท้อ้ายนี่ละมึงนี่ละ
อิหยังวะ อ้าย นี่ละ หมักนาวเกลือแก้ว
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าเป็นหยังนี่ ไหวบ่นี่ให้อ้ายตามหมอเบิ่งบ่นี่
บ่เป็นหยังดอกอ้ายสงสัยฟ้าพักผ่อนบ่เพียงพอ
เอา
ฟ้าบ่ได้เป็นหยังแล้วเดี๋ยวฟ้าขอตัวไปเล่นนำอีหลีซี่จะเข้ากันเด้อ บ่ใส่แมงดอกเกือบไปกันเด้อ
เมียกูเป็นหยัง สร้างมันเถอะเมียกูแข็งแกร่งอยู่แล้วล่ะ หายเบียกมัน
ฮ้อนเถอะวะ
อ้ายเมื่อยบ่
เมื่อยจังได๋แต่เห็นหน้าแพมมี่อ้ายก็เซาเมื่อยแล้ว
อุ้ยอ้ายปากหวานแท้
อีห่านี่ ตีกูแฮงเถอะวะ
อ้ายว่าหยังก่อน
บ่แม่นหยังดอกอ้ายว่าอั่น น้องแพมมี่อ้ายนี่น่ารักคักซั้นดอก
อ้าย ปากหวานคัก
อ้ายว่า เราเข้าบ้านเถาะ อยู่ต่อไปโดนโดนนี่อ้ายแขนหักแท้
อ้ายปาก
เอ้า ข้างนี้แล้วบัดนี้
ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
ลิซี่ ลิซี่อยู่บ่
เอ้าป้ามาใส่เดี๋ยวนี้ เอามา
มีหยังส้มๆให้กูกินบ่เป็นวินๆวะ
เอา มันเป็นหยังนี่คือ โอ้ยนางก่อนมันเป็นหยัง
มีหยังส้มๆให้กูกินบ่
ของส้มๆติ
ไปเร็วๆ
เดี๋ยวกูไปหามาให้ก่อน เอานี่ก้อยบักนาวกูเฮ็ดไว้แต่มื้อเช้านี่
เป็นตาแซ่บแท้
อ๋อกินกินเลย
กินเลยเด้
หานี่ใจจังได๋ มาฮอดก็มาอยากกินของส้ม มึงเป็นอีหยังนี่มึงคืออยากกินแต่ของส้มๆ
บ่รู้คือกัน แต่มื้อเช้านี่เราตื่นขึ้นมาเป็นวินๆแหม
อาการแบบนี้ กว่ามึงท้องอีฝ่า
ท้อง บ่เอากูบ่อยากท้องกูบ่ได้ท้อง
เอ้าอีห่า
มึงว่าหยังกูบ่ได้ท้อง กูบ่ได้ท้อง
มึงสิคิดยากอีหยังเนี่ย
เอ้า ฟ้าไม่หยังคือเศร้าคิดยากแท้
โอ้ยกะยี่ฟ้านั่นล่ะคือส่งที่เป็นไข่นี่เป็นสีวินวินอยากกินของเจ้าของสมๆกูเลยสันนิษฐานว่า สิบ่ท้องสิท้องนะ
บ่เอากูบ่ท้อง
ท้องโลด
เอ้ามันสิท้องได้จังใด ผัวมึงน่ะเป็นหมันเด้มึงอย่าลืมเด้อ
เฮ้ยผัวมันเป็นหมันเนาะ
เออ
มึงตรวจเบิ่งโลดกูว่าเนี่ย
ก็ย้อนกูฮู้นี่ล่ะ กูก็เลยบ่อยากท้องไง
มึงอย่าบอกเด้อฟ้าว่ามึงลอยไปเซิงกับผู้ใดอะนะ มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้มึงลอยไปกับไผ
กูบอกบ่ได
มึง้คือมาบอกมันไปโลดฟ้า
ก็ยังว่ากูบอกบ่ได้อีหลี
นี่หาเป็นอย่างมันวะ
คันมึงมาบอกกูกูสิไปบอกผัวมึงเด้มึงลอยไปเซิงกันกับผู้ใด
บอกมาเดี๋ยวนี้มึงน่ะ
อืม
บอกมันไปกันแล้วมึงก็บอกโลด กูมูมึงได้เก็บความลับได้เสมอนั่นแหละ
อืม
สอนไป
บอกได้อีหลีติ
แต่ยังว่าบอกโลด
เออบอกมากับผู้ใด
<laughs> เออเดี๋ยวไอ้ไปซ่อมรถไถนาก่อนเด้อนะ
มึงยังไปใส่มาได้มึงมีเรื่องต้องเคลียร์กับกูอีกหลายเรื่อง
ถ้าแพมไออธิบายได้ อธิบายได้